สวัสดีครับทุกคนเลวานฯแต่งบ้าน EP แรกมาแล้วครับแล้ว EP นี้เรามีสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ครับ
ว้ายอันนี้ EP นี้มีลูกค้าด้วยเหรอ
มีดิผมติดฉ่ำๆเลย 24,000 BTU
BTU
3 ตัวด้านล่างผมจะบอกทุกคนได้เลยสำหรับเลขาปิมนะถ้าใครไม่อยากพลาดของดีให้ทุกคนเลื่อนไปดูที่ Instagram เขา ผมบอกเลยว่าหนุบหนับซูมขออนุญาตซูม เชิญนอนเข้าห้องผมได้
อ่ะแล้วแม่ล่ะ
นอนพื้นนอนพื้นนอนพื้น สวัสดีครับทุกคนเลวานฯแต่งบ้าน EP แรกมาแล้วครับ
เอ้
แล้วก็ EP นี้นะฮะอุ้ย
ย อ่ะเราอยู่ตั้งนาน
แล้ว EP นี้เรามีสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ครับ
ว้ายอันนี้ EP นี้มีลูกค้าด้วยเหรอ
มีดิเลวานฯแต่งบ้านจริงๆมันก็คืออยู่ในเลวานฯสร้างบ้านแหละแต่ว่ามัน
อ่า
แยกกันเป็นไซส์เป็นเลวานฯแต่งบ้านแต่ว่ามันก็ต้องเป็นเลวานฯสร้างบ้านอยู่ดีแต่เป็นเลวานฯแต่งบ้านงงปะ แล้วสปอนเซอร์ของเราคือใครครับคุณไอซ์
พี่โอ่งต้องพูดนะคะ
อ้าวเหรอแล้วไอซ์ไม่พูดอ่ะ
ลูกค้ารายใหญ่นะคะอันนี้หนูพูดไม่ได้นะคะ
เลวานฯแต่งบ้านวันนี้เรามีสปอนเซอร์เจ้าใหญ่นะครับแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับปองกูล24
ว้าย
ปองกูล24เป็นสปอนเซอร์ติดแอร์เราครับ3ตัวข้างล่างนะหลายคนก็รู้เลยว่าสปอนเซอร์ของเรามันใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์อะไรนะ ปองกูล24ครับช่องดีมีคุณภาพครับคอนเทนต์รุ่นใหม่ไฟแรง
ป่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
แล้ววันนี้เขาไม่ได้มาเพื่อติดให้น้องติดอะไรให้อะไรเขามาเป็นลูกค้าเรา
จริงเขามาเป็นลูกค้าเอาคิดดูดิลูกค้า คือลูกค้าไม่เข้าก็เข้ากันเองแล้วก็เข้ากันเองแล้ว
<laughs> แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปเป็นลูกค้าเขานะ
ใช่แล้ววันนี้ผมติดฉ่ำๆเลย 24,000 BTU
BTU
3 ตัวด้านล่าง มูลค่าแสนกว่าบาท
ถูกต้อง
โดยปองกูล24ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเอาจริงนะดูดิ เราติดกันตั้งแต่เช้า
จริงนี่มัน6 โมงจะ5 โมงแล้วนะ เรามาติดตั้งแต่9
ว้า
โมงอะ
ที่เราต้องติดเยอะขนาดนี้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าบ้านเรากว้างใหญ่มากแล้วก็นี่ พ่อแม่เข้ามานอนแล้ว
นี่
เสือผืนหมอนบอก
เสือผืนหมอนใบ เอางี้
กูถามอย่างหนึ่งเลย ใครเอารูปกูมาติดตรงนี้
หนูเห็นเมื่อเช้า พี่เปิ้ล อุ้ย ดูทำเอางี้เราตัดภาพเข้าอินเสิร์ตเมื่อเช้าที่ช่างยกแอร์ลงมาก่อนเลยไหม
อ้าว ไม่ต้องเข้าซีนและตรง message เหรอ
แล้วก็ตัดภาพให้เห็นก่อนไงว่าเราติดแอร์แล้วอะไรอย่างนี้แล้ว
นี่เราติดแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
ว้า ตัวที่สอง
อันนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สาม
นี่3 ตัวจริงๆนะคะทำเป็นเล่น
อันนี้คือเราติดแอร์จริงเพราะว่าช่าง ยิงสว่างอยู่เห็นปะแล้ววันนั้นมาจกตานะพี่เขากำลังทำงานอยู่ใช่ปะพี่ นี่ ช่างดี
นี่
ได้เลยพี่อันนี้เราเรียวๆ โอ้โห เดี๋ยวข้างนอกไปดูข้างนอกปะข้างนอก
เลวานฯแต่งบ้านคิดว่ามีกี่ EP
อุ้ยนี่ EP แรกก็ได้มีลูกค้าแล้ว EP 2ก็น่าจะต้องมีปะ
จริงแอร์ชั้นบนก็ยังไม่ได้ติดปะ
ใช่แอร์ชั้นบนเข้าได้นะครับเข้าได้เลย
ได้ข่าวไปเอาตังค์มาแล้วนี่แอร์ชั้นบนอะ
ใช่ตอนแรกไปยืมตังค์ทีเจมา ติดเพราะว่าไม่มีตังค์
แล้วตังค์เหลือเท่าไหร่เนี่ย
28 บาท
ไม่ใช่ตังค์ที่เอามาติดแอร์เนี่ย
ก็เหลือเท่าเดิมเดี๋ยวเพราะว่ายังไม่ได้ติดที่ยังไม่ได้ติดเพราะอะไรรู้ป่ะไฟมันไม่พอ
อ๋อ
จริงๆอ่ะให้ช่างพี่เขามาติดได้เลยแต่ว่าติดแล้วมัน test ไม่ได้อยู่ดีแล้วอีก3 วันนับต่อจากเนี้ยไปติดต่อมาเรียบร้อยแล้วเพิ่มหม้อแปลงไฟทุกอย่างเพราะว่า
แต่พอเพิ่มแล้วก็ยัง
ไม่ได้ต้องรอก่อน นี่
นี่
คอมแอร์
พ่อกับแม่จะได้นอนสบายๆแล้ว
เปิดแอร์3 ตัวนอนอะทุกคืนอะเตรียมตัวเลยกูค่าไฟ <laughs> แต่ค่าไฟมันไม่แพงหรอกเพราะว่า แอร์เรามันเป็นแบบอินเวอร์เตอร์ท่อเบลเลอร์ใหญ่จริงก็ 24,000 BTU
ไหนขอดูหน่อย
แล้วนี่เขาก็เดินท่อ ดูเขาเดินท่อเรียบร้อย
จริง
ที่เขาเก็บงาน
จริงจริงจริง
ตัดภาพไปดูเมื่อเช้าที่เขาติดตั้งแอร์
คุณพี่ติด3 ชั่วโมงก็เสร็จละมั้ง3 ตัว
ตัวใหญ่ติดยากนิดนึงครับ
คุณลูกค้าชี้จุดแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนได้ค่ะ ตามสบายเลย
หนูมองว่านี้แล้วก็เว้นกลางแล้วก็นี้แล้วก็ตรงนั้น
ที่ผมมองว่านี่ เพราะมันจะเป็น3 ช่องพอดีเว้นกลางไว้แค่นี้2 อัน
ตอนนี้อะไรทำอะไรพี่อง
หาที่วางคอมแอร์
ว่าจะติดตรงไหน
ก่อนเข้าคีเมสเซจขอไปชิมกับข้าวก่อนได้ปะ
เฮ้ยอันนี้ลูกค้ารายใหญ่พี่องทำแบบนี้ได้ไง
อุ้ยอันนี้อ่อมปลาไหลครับ ดู แบบอ่อมปลาไหลกับกบใส่กัน ดูดิ ก็ต้องตรงนี้อุ้ยอันนี้แกงหน่อไม้
อุ้ยอันนี้อะไรอะ
แกงเปิด หิวข้าวแล้วเราไม่ต้องเข้ากินให้เสร็จปะ
หรือเอาคีเมสเซจให้แม่พูด
เจิ้งทำอะไรอ่ะ หิวน้ำจังเลยถ้าได้แบบน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งแบบ
สองแก้วอะน้ำแดงแก้วโค้กแก้วอะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าถามดูเฉยๆนะ
จริง ไม่รู้มาทำอะไรมาก็มากินอย่างเดียวเนาะ เห็นทำอะไรเลย
ทำไมปองกูล24เขาไม่ส่งคนมาขายของเองอะ
นั่นน่ะดิ
รอบหน้านะครับผมบอกเลยว่ามีคนจองแล้วที่จะมาแต่งบ้านให้
อุ๊ยใคร
ไม่บอก
เพราะว่าเดี๋ยวทับกันลูกค้าเดี๋ยวทับกันแต่ลืมอย่างหนึ่ง
ลืมอะไรอะ
ที่ผู้บริหารปองกูล24 concern มา
ว่า
ให้มีคำว่าหน้าทั้งคลิป
นาย ปองกูล24นาย
<laughs>
จริงไหมเนี่ย on ได้เหรอ
จริงเขาพูดเขาบอกว่าอันนี้คือเรื่องที่ concern เลยต้องมีคำว่าหน้าตลอดทั้งคลิป
เขาตรวจคลิปปะลูกค้าก็จะตรวจคลิป
เขาบอกว่าเขาไม่ตรวจอะ
ให้พูดว่าหน้าอยู่ในคลิปด้วยแล้วตอน key message อะก็คือ
ใส่ insert ไหม
ใส่ insert เดี๋ยวเพราะว่าเราจะนั่งอ่านเอา
เพราะพี่องต้องอ่าน
ใช่ เพราะว่าโอ้ key message ศอกกว่าศอกกว่า ปองกูล24นะครับคอนเทนต์รุ่นใหม่ไฟแรงมีหลากหลายรายการให้คุณเลือกชมไม่ว่าจะเป็นทำทรงๆวอกแวก4x100ประวัติศาสตร์ทุกคนสามารถไปเจอความสนุกของปองกูล24ได้ที่ YouTube Instagram TikTok Facebook ของปองกูล24สนใจติดต่องานนะครับคุณเจฟ 0824694262 และนอกจากจะมอบความบันเทิงให้ทุกคนแล้วยังมีปองกูล24 Store นะครับให้ทุกคนได้ไปช้อปปิ้งอีกด้วยมีทั้งเสื้อกระเป๋าผ้าพันคอตัดภาพไปที่ insert นางเสริมในแบบ โอ้ย insert ดีๆก็ได้ รอติดตามสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ add ไลน์ได้ที่ QR Code นี้เลยหรืออยากเข้าไปดูสินค้าก่อนที่ Line My Shop ถูกใจก็กดซื้อของได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับตอนนี้แอร์ก็ติดแล้วเสร็จแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
<laughs>
เราลูกค้าเขาจะเอาเขาจะพอใจเราเข้าแบบนี้ เราเข้าไม่คม
เดี๋ยวเขาบอกพี่โอมาว่าเอาตลกตลก
แต่ว่านั่ง เราจะแจ้งคำว่า
<laughs> จริง
ไปเรื่อยๆ
จริง
แล้วจะ on ได้มันก็ติด ได้
แล้วพี่เดี๋ยวพี่มิกก็ไปทำเป็นหน้าตุ๊ดเนี้ยแล้วตอนที่เขาติดต่อหนูมาความจริงเขาให้ขาย3อย่างนะ
ขายอะไร
ปองกูล24ปองกูล24 Store อันที่3คือขายเลขาเขาทำให้มีแฟนก่อนวันคริสต์มาส
อ่ะสำหรับเลขาปิมนะครับตอนนี้เขาอยากมีแฟนก่อนวันคริสต์มาสตอนนี้เขาโสดสเปคเขานะเป็นผู้ชายที่
เฮ้ยพี่โอ่งเขาไม่ให้ออนนะคะอันนี้
รอติดตามสินค้าอื่นของปองกูล24ได้เลยนะครับที่ QR Code นี้หรือว่า Line My Shop ถ้าเราอยากไปซื้อของด้วยตัวเองก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ตอนนี้แอร์ติดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเปิดดูว่าแอร์มันเย็นขนาดไหน
อ้าวลืมเอาผ้าพันคอมาพี่มิกจะใส่ผ้าโพกหัวของพี่ป๊อปไว้บนไหน
นี่ใส่ผมไม่นะมิกมึงใส่ผ้าพันคอปองกูล24แล้วก็
อ่า พัดปองกูล24เอา พี่มิกต้องใส่หมดนะ ร้อนและถอดอันนี้ออกถอดผ้าโพกหัวออกโอเคไปเราไปดูแอร์กันดีกว่า
ไปดูแอร์กันเพราะว่าตอนนี้พี่เขากำลังติดเบรกเกอร์อยู่แล้วตอนนี้แอร์เราอะจะเปิดได้ทีละตัวเพราะว่าปลั๊กไฟยังไม่มาแต่ว่าวันที่ปลั๊กไฟมาเราจะกลับมาเก็บภาพอีกครั้งพร้อมคนของปองกูล24มาทดสอบด้วย
เอางี้ แอร์ติดแล้ว อะไรพังในห้องน้ำ
ก๊อกน้ำพัง
บ้านเพิ่งเสร็จ
rain shower เอาจริงๆนะวันนี้ผมเข้ามาอาบน้ำที่บ้านแล้วแล้วก็มานอนใต้โถงแล้วตอนนี้คือรู้สึกเลยว่าบ้านมันจะขาดมันจะชำรุดมันจะบกพร่องตรงไหนเราจะได้รู้เราต้องเข้ามาอยู่เองเพราะฉะนั้น EP ต่อไปผมจะเข้ามาอยู่บ้านทั้ง EP เลย แต่ตอนนี้ห้องน้ำขาดเยอะมากห้องน้ำขาดราวตากผ้าขาดชั้นวางของอะไรเงี้ยมีแค่เข้าก็ได้เดี๋ยวไปซื้อปฏิเด
เพราะตอนนี้วางกับพื้นเราต้องก้มหยิบ
ใช่แล้วก็ต้องทำที่กันน้ำเพราะว่าน้ำไหลย้อนขึ้นมาถึงประตูเลย
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วตอนนี้ก็คือแบบคงเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำภาพให้ดูว่าตรงนี้มันควรเป็นอะไรแล้วแบบว่าใครสนใจอยากเข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มีที่ อุบไว้ก่อนดีกว่า
อุ้ย พูดไม่ได้ค่ะลูกค้าทับกันไม่ได้
จริง
ข้อ3ที่ขายเลขาปิมไปเราไม่การันตียอดขายนะคะ
เลขาปิมผมบอกเลยว่าผมอยากให้เขาเจอผู้ชายที่น่ารักเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาหาเลขาปิมควรจะเป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วก็รักเลขาปิมจริงถ้าเข้ามาไม่ดีมีทั้งผมทั้งพี่ป๊อปนะเพราะฉะนั้นคุณจะโดน
แล้วเขาเลขาปิมมีน้องๆที่รักเขาอีกเยอะ
จริง
ถ้าไม่ดีโดนประนามโดนด่านะคะ
ผมจะบอกทุกคนได้เลยสำหรับเลขาปิมนะถ้าใครไม่อยากพลาดของดีให้ทุกคนเลื่อนไปดูที่ Instagram เขา ผมบอกเลยว่าหนุบหนับ
รูปไหนรูปไหน
เดี๋ยวขึ้นให้
<laughs> แล้วตอนที่พี่อ๋องพิมพ์เข้ามาในกลุ่มพิมพ์ว่าอะไร
ซูม
ซูมดูหลังหลายรอบ
ขออนุญาตซูม
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันแอร์เป็นยังไง
โอเค
พี่อ๋อง
อันนี้เปิดจักองศาไปเดี๋ยวไอ้
23
23เสียงมันก็ไม่ดังนะนี่ฮะแอร์ของลูกค้าเรานะครับปองกูล24เย็นฉ่ำ นี่ ถ้าได้เปิด3โตแล้วบอกไอ้ เปิด2ก่อนเนาะเราจะทดสอบดูว่าไฟมันจะกระพริบไหม
เปิด
โอ้ยรีโมทไฮโซ บานสวิง
ไหน สวิง
ไหนอะ
นั่นอะไรดิ ไหนอะ
นั่นเลยดิ อ๋อ
อุ้ยเย็นแล้ว
เย็น
ไม่
บ้านเราเย็นเพราะว่าอะไรรู้ครับเพราะว่าปองกูล24
นี่ จริง
แล้วก็ทีนี้
เดี๋ยวครั้งหน้ามานี่ถ้าตรงทำตรงนี้เหมือนค่ายลูกเสือปองกูล24นอนกันตรงนี้หมด
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเล่นบอร์ดเกมได้ จริงๆจากฟงจากไฟเป็นสตูได้หรือว่าเราเอาตัวนี้เป็นออฟฟิศเลย
ไกลนะ
คนมันไม่สู้งานอะเจอเอาจริงๆนะ ถ้าคนอยู่สัก10 คนอะแอร์มันก็จะร้อนขึ้นอีก เผลอๆแล้วอาจจะต้องติด4 ตัวข้างล่าง
เวอร์มากพี่โอ่งห้องมีนิดเดียว3 ตัวก็เยอะเกินแล้วค่ะ
ต่อไปก็คือเราจะติดโซลาร์เซลล์เพราะว่ากลางวันเราจะได้ใช้ไฟ แบบว่าไม่ได้ถึงกับฟรีหรอกให้มันประหยัด
เป็นไงวันนี้ผลประกอบการการติดแอร์
คือลมมัน flow มาตอนนี้จริงๆก็เปิดพัดลมช่วยก็ได้นะ
ยังเอาแค่ไอแอร์ก่อนว่ามันจะเย็นไหมลองดู
มันไม่เย็นหรอกเพราะว่าห้องตัวนี้แม่งห้องโถงสูง
อันนี้เรากำลังทดสอบว่าแอร์เย็นไหม
ใช่แต่ว่าจริงๆมันต้องเปิด3 ตัว แต่เนี่ยไฟเราไม่พออีก3 วันอะการไฟฟ้าจะเข้ามาเปลี่ยนหม้อแปลงให้
เอาไงต่อเดี๋ยวเรารอดูไหมว่ามันเย็นไหม
รอดูแป๊บนึงไปคัดก่อน
โอเคครับ ซ้อมว่าแอร์เย็นเปล่าพี่โอ นู้นไอเจิ้งหาย
มันเป็นแล้วเวลาแบบว่า
คือ
อาบน้ำเลยต้องแบบ
สบายเกินไปเปล่า
ก็ลองแอร์ไง
อืม
ลูกค้าอุตส่าห์ติดให้ลองทดสอบนี่เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเย็นได้ถึงไหน ไป เดี๋ยวเราถ่ายปิดคลิปอีกรอบนึง ลองดิ
นี่คือเปิด23นะ ปกติถ้ากูเปิดแอร์กูเปิด19มันก็ 16กลัวไฟมันไม่พอ
ไม่เปิด สรุปเมื่อกี้แอร์เย็นไหม3 ตัว
N
แล้วเปิดแค่กี่ตัว
ไม่ใช่ N เย็นตอนนี้เปิด2 ตัวแต่ว่าทุกคนอย่าลืมว่านี่มันเป็นตอนกลางคืนนะถ้าตอนกลางคืนมันเย็นอยู่แล้ว2 ตัว มันก็จะแบบช่วยเราได้ถ้าแบบเราเปิดจากวัน3 ตัวใช่ป่ะกลางคืนก็เปิดแค่2 ตัวสลับกันเปิด แต่ทีเนี้ยมันเย็นเพราะอะไรมันเย็นแต่ว่ามันไม่ฉ่ำแต่ว่าเย็นหนาวไหมถ้ามานอนตรงกลางบ้านเนี้ยแอร์มันลงอ่ะเย็นปัญหาก็คือตอนนี้ที่เปิด2 ตัวมันไฟมันยังมีกระพริบบ้างเพราะว่าไฟเรามันแค่15
กระพริบไฟตก
แอมป์ตู้ไอ้หม้อแปลงไฟอ่ะแต่ว่าเราไปขอมาแล้วอีก3 วันเขาจะเปลี่ยนให้เป็น5/100 เพราะว่าไม่งั้นแอร์เปิด3 ตัวพร้อมกันอ่ะมันกินประมาณ40 แอมป์40 45 แอมป์อ่ะนี่คิดดูดิถ้า40 45 แอมป์แล้วถ้ารับคนมาอยู่เยอะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นเปิดไมโครเวฟยังไม่มีนะรอเผื่อใครเข้า
เอ๊ะทำพูดทำเครื่องทำน้ำอุ่นพังแล้วป่ะในห้องน้ำ
ไม่พังพังเหรอ
อะไรพัง
ก๊อกที่เปลี่ยนเป็น rain shower พังหัก
และ EP นี้เลวานแต่งบ้าน EP แรกมีลูกค้าขอบคุณลูกค้ายัง
ปองกูล 24ขอบคุณปองกูล24นะครับช่องคอนเทนต์ดีๆของวัยรุ่นรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรวะ ในขณะที่กูกำลังพูดชีวิตเสกก็คือคุยกันอยู่
มา ขอบคุณลูกค้าก่อน EP เลวานแต่งบ้าน EP แรก
เลวานฯแต่งบ้าน EP แรกครับขอบคุณปองกูล24นะครับ ที่ติดแอร์ด้านล่างให้มูลค่า100,000 กว่าบาทนะครับ3 ตัว โอ้โห ปองกูล24นะครับทั้งคอนเทนต์และ store ครับอย่าลืมเข้าไปดูด้วยครับที่มีทั้งแบบ YouTube Facebook ปองกูล24 Instagram ปองกูล24 TikTok ปองกูล24เข้าไปดูกันได้แล้วก็มี store นะครับที่ Line My Shop แล้วก็นี่เดี๋ยวขึ้น QR Code ให้เข้าไปดูได้มีทั้งหมวกมีทั้งกระเป๋ามีทั้งผ้าพันคอมีทั้งเสื้อเร็วๆนี้
QR code หมวกไม่มีนะ
พัดแล้วก็มีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเสื้อบอลด้วยเสื้อบอลเสื้อเจอร์ซี่โคตรสวยบอกให้
เสื้อบอลเสื้อบอล อ่า จริง
รอดูเลยแล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาเราจะมาทดสอบ
ก่อนจะไป EP หน้าเขาไม่ได้ให้ขายแค่2อย่างลืมอย่างสุดท้ายเปล่า
อย่าลืมนะครับเลขาปิมโสดถ้าทุกคนคิดว่าเลขาปิมมีดีไงกลับไปดูรูปนี้
<laughs>
หนุ่มหนับไปครับฝากด้วยครับคลิปหน้าถ้าใครจะเข้าได้นะครับแล้วก็
คือคลิปหน้าเราอยากทำแบบนี้แล้วว่าแบบขนของเข้าบ้านนะ
ขนของเข้าบ้านเอ๊ะจริงๆผนังเนี่ยมันเป็นทำเป็นชั้นวางของได้นะแล้วก็แบบ
ตู้วางทีวีก็ไม่มี
โซฟานะ
โซฟาสัก
พรมตรงนี้สักผืนหน้าทีวีตู้วางทีวีเอาจริงทีวีพังแล้วนะที่เราซื้อให้เนี่ย
จริง ทีวีก็เข้าได้ไม่ได้ติด
พังแล้ว
ใช่
เห็นปะโดนอะไรกระแทกไม่รู้แม่งเป็นเส้นกลางทีวีเลย
ไม่ร้องคาราโอเกะก็ได้
แล้วก็เอ๊ะอินเทอร์เน็ต
ว่า
จริงๆห้องนอนพี่โอ๋งก็แต่งได้ละเอาจริงจะแต่งแค่ห้องนอนก็ได้นะ
จริง
ห้องนอนพี่โอ๋งก็ห้องเดียวก็ได้
จริง
ตู้เย็นที่บ้านทีเจใช้ดีมากเลยอะ
ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
หมาหอน
หมาหอน
หมาหอนอะไรกูปะเข้าได้หมดเลยเครื่องซักผ้าฝาดงฝาหน้าเพราะว่าเตรียมไว้หมดแล้วเรามีปั๊มน้ำที่จะทำให้ไม่ให้เครื่องผ้าพังแล้วคอนเทนต์ต่อไปก็คือเราจะเข้ามาอยู่บ้านจริง
อ่า
สามารถรีวิวแบบใช้ของได้เลยเพราะว่าเรามีแอร์เรามี
ลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือเปล่าคะ
อะไรอะ
เตียงนอน
ตีรามี่อะไรอะ
เอางี้หันไปให้เขาเห็นเลยว่าตอนนี้แม่นอนยังไงเสื่อผืนหมอนใบปะ คือเตียงนอนเข้าได้ยัง
เตียงนอนเข้าห้องผมได้
อ่ะแล้วแม่ล่ะ
นอนพื้นนอนพื้นนอนพื้น
<laughs>
จริงๆตรงนู้นเป็นห้องประชุม
ห้องอะไรนะ
ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศแล้วด้วย
<laughs> อ๋อ พนักงานมีกี่คน
อะไรนะ
พนักงานกี่คน
3
ใครมั่ง
ตอนนี้จะเหลือ1แล้วเพราะเจิ้งไอ้ไปเปิดช่องเองแล้วไปลากันดีกว่าทุกคนฝากด้วยนะครับถ้าผู้ใหญ่ใจดีใครอยากเอามีอะไรให้เราแต่งบ้าน
อุ้ย ใช่
เรามีแยกก็ได้ถ้าแบบตอนนี้ข้างบนชั้น2ยังไม่มีแอร์นะ
จริง
เผื่อแอร์ใครอยากเข้าได้เลยชั้น2มีห้องพักห้องนอน ห้องโถง
3 ตัว4 ตัวเน้นๆใหญ่ห้องนอนใหญ่
4ตัวเพราะว่าห้องนอนผมแต่เพราะว่า แล้วก็ไฟเตรียมไว้แล้วอันนี้รอเข้าเลยนี่แอร์ปองมูล24เขาติดแล้ว
อ่า
ข้างล่างแล้วก็ใครเผื่อใครอยากตรงนี้จะเป็นห้องดูทีวีจริงๆบ้านเราอ่ะมันแต่งสไตล์แบบโมจิอะ หรือว่าเราไปเอ๊ะหรือว่าอีอะไรนะจะเข้าอี
อ่า อีอะไร อี
ไหนอีเกีย ไปซื้อต้นไม้ปลอมมาวางก็สวยนะบ้านเรา
<laughs> ก็จริงไปปิดยัง
<laughs> ขอบคุณด้วยครับคลิปนี้ครับปองกูล24ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาคลิปมาแล้วมันจะได้แจ้งเตือน
แจ้งเตือนยังไง
ทุกคนจะได้รู้ติ๊งนองติ๊งนอง
<laughs> ไป
แต่ว่าแอร์เย็นจริงดู
แต่ติดแอร์เสร็จตอน2 ทุ่มเดี๋ยวกลับเลยนะคะ
กลับเลย
เพราะพรุ่งนี้ไปทำงานสระบุรี
ใช่แล้วก็พอเรากลับเนี่ยปิดแอร์ไปแล้วเพราะว่าไฟไม่งั้นเดี๋ยวไฟ
ไฟดับ
ดับแต่จริงแอร์มันก็เย็นแหละแต่มันเป็นกลางคืนเนี่ย
อืม
บ้านเราไม่ค่อยร้อนนะแต่ว่าไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนบาย
ใช่